สวัสดีครับ ยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็ก่อนอื่นยินดีกับกำไรทุกคนด้วยนะฮะที่เมื่อวานก็กำไรไป 2 ไม้นะฮะเมื่อกี้เราก็ sell มาใช่ไหมเงื่อนไขคือ หลุดในละ <laughs> เงื่อนไขหลุดแนวรับสำคัญ 2326 ลงต่อหา 2313 โอ้โหบวกจะพันจุดละ <laughs> happy นะอ่ะก็ก่อนที่จะมาวิเคราะห์นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ข่าวสำคัญมากๆมากๆเลยนะ คืออะไรครับคือ พรุ่งนี้นะครับวันที่ 1 แล้วนะครับก็จะเริ่มสอนแล้วนะครับพฤติกรรมทอง 2024 นะครับเป็นพฤติกรรม เทคนิคในการเทรดทำกำไรทองคำนะครับที่ทำให้คุณเทรดได้กำไรมากขึ้นนอกเหนือจากห้อง VIP นั่นเองนะครับเนาะก็สอนกัน 3 วันเลยนะครับวันละ 2 ชั่วโมงเนาะ10 โมงถึงเที่ยงวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 นะครับบทเรียนใครไม่ว่างมาเรียนสดนะครับสามารถเรียนย้อนหลังได้ไม่มีลบคลิปอยู่ในกลุ่มถาวรนะครับก็เงื่อนไขการเข้าง่ายๆนะครับแค่เปิดพอร์ตมียอด balance 500 เหรียญเข้าฟรีนะครับเนาะคอร์สเนี้ยจริง 45,000 โอเคไหมแต่ผมตัดสินใจมาแจกฟรีๆจากราคา 45,000 แค่เปิดพอร์ตฝากเงิน 500 เหรียญเข้าเรียนฟรีโอเคไหมครับเนาะถ้ามันหมดช่วงโปรโมชั่นนี้ไปแล้วคุณอยากเรียนพฤติกรรมทองคุณต้องสมัครในราคา 45,000 นะแต่วันนี้ยังมีโปรอยู่โอเคไหมพรุ่งนี้สอนแล้วนะพรุ่งนี้เริ่มสอนแล้ว 10 โมงถึงเที่ยงนะครับอย่าลืมล็อกเวลากันโอเคไหมนะครับมานะครับประชาสัมพันธ์ข่าวสำคัญเสร็จแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเริ่มเรียนกันนะครับ 10 โมงเนาะ นะฮะโอเคมาดูทองคำกันนะครับ ตอนนี้คือนั่งยิ้มแล้วนะครับเนาะให้มันลงมานะถึง 13 นะฮะ สบายตัวนะ <laughs> มาเดี๋ยวให้ดูภาพใหญ่กันดีกว่านะครับทุกคนเนาะภาพใหญ่เนี่ยนะครับ ภาพใหญ่นะครับผมยังมองแบบนี้นะดูนะครับผมลบวาดใหม่ได้เป็นร้อยรอบนะฮะตราบใดที่พวกคุณต้องการนะครับ <laughs> นะ ภาพใหญ่ผมมองอย่างนี้นะครับมันคือ 1 2 3 4 5 นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรง 4 ตรงนี้ นะครับซึ่ง 4 ย่อคือยังไงครับ อาจจะย่อแค่นี้แล้ววิ่งไปเลยก็ได้หรืออาจจะย่อลึกลงมานะครับผมทวนอีกครั้งนะหรืออาจจะย่อลึกลงมา ฉะนั้นเราก็มาดูว่ามันจะย่อถึงไหนจุดไหนเป็นจุดที่สำคัญในการย่อนะครับผมก็ใช้ฟิโบนะครับตี ไปแบบนี้เลยนะครับมันจะได้2โซนฟิโบใหญ่ๆเนาะ จะเป็น2โซนนี้ก่อน ครับผมให้3โซนเลยแล้วกัน ผมให้3โซนเลยนะ นี่ นะครับไอ้4ตรงเนี้ยอันนี้เลเวล3 3นะครับ ไอเนี้ย4นะครับ เนี่ย4ตรงเนี้ยย่อได้2โซนนะ มาดูนี่ time frame day นะครับ ดู time frame 4ชั่วโมงนะ โซนย่อโซนแรกคือ24หรือว่า26เนี่ยแถวเนี้ย นี่คือโซนย่อโซนที่1ถ้ามันหลุดโซน1เนี่ยถ้ามันหลุดไอเนี้ย24 26ตรงเนี้ยเนี่ยหลุดโซนเนี้ยหมายความว่ามันไม่ได้เล่นย่อโซนนี้มันจะต้องเล่นย่อโซนถัดไปคือ2260ไอ้นี่คือภาพใหญ่ที่ผมมองเลยนะ โอเคไหมคือยังไงครับไอ้4ตรงเนี้ยมีความเป็นไปได้ที่เขาจะทำ pattern ลงมาจุดนี้ โอเคไหม เนี่ย4เนี่ยนะครับคือเขาจะพักตัวลงมาถึงจุดนี้เลย นี่แล้วเด้ง นะครับไอ้นี่คือภาพใหญ่ที่ผมมอง นะครับเนาะ อันนี้คือภาพใหญ่เนาะแต่พอเราอยากจะเทรดนะครับเรามาดูภาพย่อยกันนะครับเนาะคือใจจริงอ่ะผมเชียร์ให้ลงมาถึงนี่เลยนะ2260นะพอมาดูภาพย่อยนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ Elliott Wave นิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ ก็เป็นอีกคอร์สหนึ่งที่แจกฟรีอยู่นะครับเนาะคอร์สไหน Elliott Wave ที่แจกฟรีมาดูกันนะครับ มาดูกันนะคอร์สนี้นะครับคอร์ส Elliott Wave แจกฟรีนะ นี่ นะครับนี่สูตรลับจับปลายไส้ Fibo นี่ใครอยาก Fibo เป๊ะๆปังๆเรียนคอร์สนี้นะเปิดพอร์ตฝากเงินสะสมไอ้นี่คือสะสมได้นะคุณจะสะสมยังไงก็ได้ถึง 2,000 เหรียญก็เข้าเรียนฟรีนะคอร์สนี้นะไม่ต้องไปเสียเงิน 80,000 บาทนะสะสม 2,000 เหรียญเรียนฟรีเลยคอร์สนี้ Fibo นะครับ มาเนี่ยพอเราตี Fibo วัดนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเนาะตามเทคนิค นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นะครับปรากฏว่า โซนที่มันน่าสนใจเนี่ยจะเป็นในโซนนี้เลยนะครับ โซนด้านล่างเลยนะ2244เลย <laughs> มันจะอยู่ใน2244กับ โซนที่น่าสนใจ2244กับเนี่ยโซนด้านล่างนี้เลย2206เลย นะครับไอ้นี่คือโซนเป้า ของเขาเนาะนะครับที่น่าสนใจนะครับเนาะมันจะเป็นโซนด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน wave 3ใน5นะครับมันจะเป็นโซนนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ปึ๊บ โซน wave 3นะฮะ จะเป็นราคา150นะฮะนี่จะเป็นโซนนี้ เดี๋ยวจะเป็น56นะ2256นะครับนี่2260พฤติกรรมทองด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยรออยู่อันนี้2256ก็น่าสนใจนะ เนี่ย2256เนี่ยไอโซนเนี้ย เนี่ยโซนพัก4นะครับเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจมาก นี่จะมีโซนนี้กับโซนนี้นะภาพใหญ่ผมตีให้ นะครับนี่น่าสนใจมากนะครับเนี่ยไอโซนพัก4เนี่ยคือยังไง คือผมมองว่าเนี่ยเขาลงมาถึงโซนนี้ ปุ๊บเด้ง เด้งมีโอกาสเด้งขึ้นไปโซนนี้นะครับการเด้งขึ้นเราต้องรอพฤติกรรมในการ confirm ขาขึ้นด้วยนะคือผมสอนละเอียดมากเลยนะลองไปดูในคอร์สเรียนก็ได้นะคอร์สเรียนคอร์ส300เหรียญนี้ก็สอนละเอียดนะ7วันปั้นพอร์ต 1,000% เนี่ยนี่คอร์สฝาก300เหรียญได้คอร์สนี้ก็ละเอียดเหมือนกันนะ ลองดูนะครับอ่ะหรือ นะครับลงมาถึงตรงนี้นะครับเนาะแต่ไม่ว่าจะยังไงเรารู้เลยว่ามันคือการย่อซึ่งจังหวะย่ออย่างเงี้ยเราสามารถเล่น sell ได้นะครับโดยการหาอะไรเอ่ยหา supply zone ในการหาจังหวะเข้าเทรด sell นั่นเองนะครับก็ดูหน้างานนะครับว่ามี supply ไหมนะครับ4ชั่วโมงมีไหม1ชั่วโมงมีไหมนะครับเนี่ยนะครับเราก็ดูเอานะครับคือถ้าเกิดเราดูภาพใหญ่เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าโซนที่มันสำคัญเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะจะอยู่แถวๆนี้เลยนะครับโซน Fibo สำคัญเนาะแต่ถ้าเกิดภาพย่อยมันก็มีระหว่างทางเล็กๆน้อยๆเพียบเลย <laughs> เพียบเหมือนกันนะเช่นโซนนี้นะ2313ตรงนี้ก็เป็น โซนย่อยที่สำคัญนะครับเนาะจะเป็นโซนแนวรับใน segment นี้นะครับนี่ segment นี้นะครับเนี่ย1513ประมาณนี้เนาะ เนี่ย15นะครับ เนี่ยจะเป็นแนวรับที่สำคัญใน segment นี้นะครับก็หมายความว่า ก็มีโอกาสเด้งจากตรงนี้นะครับเด้งไปปุ๊บเพื่อลงต่อ นะครับเนาะก็มีโอกาสจากตรงนี้เหมือนกันนะครับ เนาะ แล้วก็โซนด้านล่างนะครับโซนด้านล่างก็มีอีกนะ โซนด้านล่างก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวดูให้นะฮะโซนด้านล่างเขาจะอยู่ที่ จุดนี้นะด้านล่างเลยนะครับเนี่ยมันจะมีหลายโซนอยู่นะที่เป็นโซนเด้งนะครับ นี่ โซนนี้โซนนี้นะครับ202 03 กับ 99เนี่ยไหม03 กับ 99เนี่ยก็ มีเป็นแนวเด้งเหมือนกันเนาะเนี่ยเด้งนะครับเด้ง นะครับเนาะก็ถามว่าโซนนี้ให้เด้ง buy ไหมก็เด้ง buy ก็ได้นะครับแต่ลดเสี่ยงแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า เรา เด้งไปเนี่ยเราหาจังหวะ sell ดีกว่านะครับเพราะว่า pattern เนี่ยมันเป็น pattern ขา sell มา ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับเนาะโอเคไหมนะครับก็ โอเคนี่คือภาพใหญ่เนาะแล้วก็สัญญาแนวละเอียดเนี่ยผมอัปเดตให้ในห้อง VIP อยู่แล้วนะครับเนาะคือทุกคอร์สที่คุณเปิดพอร์ตเนี่ยนะครับคือ standard 100เหรียญเนี่ยคุณได้เข้าห้อง VIP อยู่แล้วก็อ่านตามซิกห้อง VIP แล้วก็เทรดตามได้เลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้กำไรมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะครับแล้วก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่าจริงๆเนี่ย การเทรดเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับเนาะเป้าหมายในการเทรดชัดเจนคือยังไงนะครับคือ ต้องผูกกับเป้าหมายชีวิตนะครับว่าจริงๆแล้วเราต้องการมีชีวิตแบบไหน นะครับเนาะ แล้วการเทรดเราต้องเทรดถึงระดับเท่าไหร่ถึงจะได้ชีวิตที่เราต้องการนะครับเนาะเราจะไม่ได้ใช้ทั้งชีวิตเพื่อมานั่งจ้องกราฟ ในการเทรดนะครับแต่เราจะ ทำให้การเทรดเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่เรา อยู่ที่ไหนก็ได้แล้วสามารถทำมันได้ นะครับเนาะโอเคไหมผมอยากฝากการเทรดให้เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เนาะคุณสามารถเทรดแบบไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเฝ้ากราฟแต่สามารถเติบโตแล้วก็ปั้นพอร์ตได้อย่างยั่งยืนนะครับซึ่งเป็นสโลแกนเป็นชุดความรู้ทั้งหมดที่ผมพยายามสอนให้เลยนะครับคือคุณจะเทรดยังไงปั้นพอร์ตยังไงให้มันโตต่อเนื่องแล้ว ให้มันเทรดได้อย่างยั่งยืนถาวรด้วยนะครับได้กำไรสม่ำเสมอด้วยนะครับเนาะเหมือนวันนี้เห็นไหมไม้เบาๆเมื่อกี้ผมก็บวกแล้วประมาณ300กว่าเหรียญเห็นไหมก็หมื่นกว่าบาทแล้ว นะครับเนาะเมื่อกี้ออกไม้เล็กๆเนาะสั้นๆลดเสี่ยงบวกไปแล้วเนี่ย300กว่าเหรียญเดี๋ยวเอาไม้ให้ดูนะ250เหรียญเนี่ยอันเนี้ยบวก เนี่ยให้ดูเป็นไม้นี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม 0.4 เนี่ยไม้ sell เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ 0.4 นะครับเนี่ยก็บวกมาแล้วเดี๋ยวให้ดูในตัวแอปพลิเคชันแล้วกันเนาะ นะครับมันจะเห็นเป็นออเดอร์ชัดนะเมื่อกี้ดูใน MT5 นะครับคือมันเชื่อมกันนะระหว่าง XM กับ MT4 MT5 มันเชื่อมกันเนาะคุณกดใน MT5 ในแอป XM มันก็เด้งนะ นะครับมันก็เด้งนะแล้วแต่สะดวกกดในไหนนะครับผมเห็นแบบบางคนถนัดใน2แอปไงผมก็พยายามจะไม่ได้ใช้ XM อย่างเดียวนะครับเนาะคือเวลาคุณเปิดพอร์ต XM อ่ะก็จะเปิด MT5 ได้ด้วยนะครับเนาะเนี่ยก็จะได้ไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่คือในแอป XM เนาะมันก็เด้งเหมือนกันนะตั้งเทรดได้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมบวกมา240เหรียญ เห็นไหมครับไอ้นี่คือผมกดลดเสี่ยงสบายๆนะ วันหนึ่งคุณก็ทำอย่างนี้ได้นะครับโอเคไหมขอให้คุณ อดทนขยันนะฮะต่อเนื่องนานพอแล้วคุณจะเจอความสำเร็จนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่กำลัง ปั้นพอร์ตกำลังเทรดอยู่นะครับเนาะ แล้วผมเชื่อว่าความรู้พรุ่งนี้นะครับในเรื่องของ พฤติกรรมทองเนี่ยนะครับสามารถทำให้คุณ เก่งขึ้น นะครับสำเร็จมากขึ้นแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็ อย่าลืมนะครับก็เข้าเรียนกันด้วยนะครับ ถ้าคุณเรียนเยอะคุณยิ่งเก่งไว นะครับสิ่งที่ผมทำให้เต็มที่นอกจากห้อง VIP บอกแนวทางกราฟบอกสัญญาณการเทรดแล้วก็เป็นบทเรียนนี่แหละนะครับที่ผมจัดขึ้นมาสอนให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนจะหวังว่าจะเจอกันนะในพรุ่งนี้นะครับนะหลายๆท่านเลยนะครับเนาะ ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยอ่านใต้ description เนาะถ้าเปิด500เหรียญได้คอร์สพฤติกรรมทองเข้าห้อง VIP ได้7วันปั้นพอร์ต 1,000% ด้วยนะครับแล้ว ฝากถึงคนที่สะสมนะถ้าเกิดสะสมครบ 2,000 เหรียญแล้วอย่าลืมนะครับ สะสมยอดฝากถึง 2,000 เหรียญอย่าลืมทัก ทักมารับคอร์สนี้ด้วยนะครับ เนี่ยคอร์ส Fibo เนี่ยนะใครสะสมถึง 2,000 เหรียญแล้ว แบบฝากสะสมนะคุณจะฝากสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ได้นะแค่เป็นเลขพอร์ตที่เปิดภายใต้การดูแลของทางเราเนาะ ก็ครบ 2,000 เหรียญแล้วอย่าลืมมารับสิทธิ์กันนะครับโอเคไหมนะครับเพราะเป็นข้อเรียนที่ จับทุกสวิงจริงๆนะครับเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนรวยๆเนาะวันนี้ 1 ทุ่มมีไลฟ์นะครับเจอกันหน้าไลฟ์นะครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับ